สวัสดีครับ พบกับไพศาลพันธุ์ปลาอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องการเช็คค่า พี เอช ของน้ำ ปัญหามีอยู่ว่า สองสาม วันนี้ลูกค้าที่เข้ามาซื้อพันธุ์ปลา แล้วบ่นว่า <coughs> นำปลาไปปล่อยแล้วปลาตาย นำปลาไปปล่อยแล้วปลาเสียหาย เราจึงได้ถามกลับไปว่า พวกท่านได้มีการเช็คคุณภาพน้ำก่อนปล่อยปลาหรือเปล่า ส่วนใหญ่ได้รับคำตอบแล้วว่าคือ ขุดบ่อเสร็จเอาน้ำใส่แล้วก็ซื้อปลาไปปล่อยเลย
ส่วนใหญ่ได้รับคำตอบแล้วว่าคือ ขุดบ่อเสร็จเอาน้ำใส่แล้วก็ซื้อปลาไปปล่อยเลย
ว่าก่อนที่จะปล่อยปลาควรที่จะต้องมีการเตรียมน้ำเตรียมบ่อซะก่อน แต่ลูกค้าทุกท่านบอกว่าน้ำของเขาใช้ได้ น้ำเขาใส น้ำเขาสะอาด การที่ท่านวิเคราะห์เองโดยการที่ใช้ปากชิม หรือดูด้วยสายตา มันไม่ได้นะครับ มันต้องมีตัววัดค่า พี เอช ของน้ำ ก่อนที่จะปล่อยปลา ดังตัวอย่างที่จะเห็นต่อไปนี้คือลูกค้าที่ คือเมื่อวานนี้ก็ได้มีการอัดคลิป แต่ทีนี้ว่ามันมีปัญหาที่ว่าคลิปมันใช้ไม่ได้ คือคุณลุงเมื่อวานนี้คือซื้อปลาไปปล่อยแล้วสองครั้ง ปลาตายหมด ผมก็เลยได้ให้นำน้ำมาเช็คค่า พี เอช ของน้ำ สรุปแล้วว่า พี เอช ของน้ำที่ได้คือ สี่จุดห้า น้ำแดงเลยครับ ส่วนวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่กำลังจะเข้ามาซื้อปลา ผมเลยถามเขาก่อนว่าเป็นบ่อใหม่หรือบ่อเก่า เลยอธิบายเรื่องการเช็คน้ำตรวจน้ำให้ให้กับลูกค้าไป ลูกค้าเลยก็ต้องกลับไปดูสภาพน้ำก่อน ก่อนที่จะซื้อปลาไปปล่อยนะครับ พี เอช ที่จะเลี้ยงปลาได้คือ หกจุดห้า ถึง แปดจุดห้า อยู่ระหว่าง หกจุดห้า ถึง แปดจุดห้า เนี่ย สามารถนำปลาไปปล่อยได้นะครับ ส่วน พี เอช ที่ต่ำกว่า หกจุดห้า เนี่ยเราถือว่าน้ำเปรี้ยวหรือน้ำเป็นกรด ส่วน พี เอช ที่เกิน แปดจุดห้า ขึ้นไป เราเรียกกันน้ำเป็นด่าง หรือเรียกอีกอย่างว่าน้ำแก่นะครับผม วิธีการแก้หรือวิธีการเตรียมบ่อก่อนปล่อยปลา เราอาจจะต้อง ดูกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ ว่ามันใช้ระยะเวลาค่อนข้างยาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตรวจเช็คสภาพน้ำกันก่อนดีกว่าครับ เชิญเลยครับ สำคัญอันดับแรกคือการเตรียมบ่อ
ครับนั่นแหละอันนี้
คือ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
บางทีบางคนพอขุดบ่อเสร็จปุ๊บเอาน้ำใส่ปล่อยปลาเลย
อ่าอ่าอ่า
ปัญหาที่เจอตอนนี้ลูกค้ามาบอกเอาปลาไปปล่อย รอบแล้วก็ตายรอบที่สองก็ตายเพราะว่าไม่มีการเช็คน้ำ
อ่า อ่าฮะ
พอมีเช็คน้ำเนี่ยพอถ้าน้ำมันเปรี้ยวเขาเรียกน้ำเป็นกรด
อ่าฮะ
ปล่อยปลาปุ๊บเนี่ยปลาจะวิ่งขึ้นตลิ่ง
อ๋อ
ถ้าน้ำดีนะเราปล่อยปลาเนี่ยมันจะวิ่งลงบ่อลงลงล่างเลย
ลงใต้ฮะอ่า
อ่าแต่น้ำไม่ดีมันจะแสบคันตัวมัน
อ่ามันอืมอืมมันจะมัน
มันจะวิ่งขึ้นตลิ่งอย่างเดียว
มันจะดู
ไม่สบายตัวนะ
เสร็จ เสร็จแล้วมันก็ตาย แต่บางตัวไหนที่แข็งแรงมันก็อยู่ได้
อือฮะ
แต่มันก็จะเลี้ยงไม่โตเมือกมันแตกหมด
อ่า ใช่ใช่ใช่
งั้น พี เอช ที่เหมาะสมในการเลี้ยงปลาเราจะมีตัววัดน้ำตรงนี้
อ่า
เรียกพี เอช test kit
อ่าฮะ
คือ หกจุดห้า ถึง แปดจุดห้า สีโทนเขียวๆเนี่ย เลี้ยงปลาได้
ทำไป อ่าอ่า
ถ้าต่ำกว่า หกจุดห้า ไปเนี่ยเขาเรียกเป็นกรด
อ่าอ่า
ถ้าสูงขึ้นไปเนี่ยเรียกเป็นด่างเปรียบเสมือนง่ายๆคือเราเห็นเขาเลี้ยงใต้เล้าไก่ไหม
อ่าฮะ
น้ำขี้ไก่ลึกๆอ่าน้ำจะเขียวเขียวเลย
ที่เอาขี้ไก่ลงไปในบ่อนะอ่า เขียวเลยอ่า
ปลาจะลอยหัว เพราะว่ามันขาดออกซิเจน
อ่า อ่า
แล้วก็แอมโมเนียมันสูง
อ่าฮะ
พี เอช มันขึ้นสูงแอมโมเนียจะขึ้นสูงด้วยพอแอมโมเนียขึ้นสูงปุ๊บเนี่ยมันจะมีผลต่อการ ถ่ายเทออกซิเจนเพราะปลาหายใจด้วยเหงือก
ใช่ใช่
มันจะ จับออกซิเจนยากปลาก็จะน็อกเรียกปลาน็อกน้ำ
อ่าครับ
แล้วหยดไปสามหยด
อ่า
แล้วเขย่า แล้วเปรียบเทียบสี สีเนี่ยตัวเนี้ยเท่ากับประมาณสีส้ม
ใช่
ก็ พี เอช อยู่ประมาณห้า อย่างนี้เราปล่อยปลาไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อครับ
เนี่ยแสดงว่าน้ำไม่ดี
ครับแต่ว่าเราเพิ่งขุดตกน้ำมันเป็นโคลนไง
โคนอยู่
นี่เห็นไหม
โอ้แดงเลย
ถ้าเงี้ยคือเปรี้ยวจัดเลยนี่ตกสเกลเลย
ไม่ได้เลยใช่
โอ้ขนาด ขนาดใสเนาะสีมันยังเป็นสี
อ่า
ไม่ไม่มันไม่แน่หรอกมัน
อย่างเงี้ยเออ
คือเราสังเกตง่ายๆถ้าน้ำเปรี้ยวไม่เปรี้ยวในบ่อเนี่ยเรามองด้วยสายตาถ้าพี่มองเห็นน้ำจากข้างบนถึงใต้ดิน
ไม่ เห็นดินใช่ไหม
น้ำเปรี้ยวจะมีพวกต้นสังกะเทียมมันรู้จักป่ะเป็นกลมๆเหมือนชอบขึ้น
อ่า ไอ้ทวน
เออ
ที่หนองเสือเมื่อวานผมไปบ่อเพื่อนมาน้ำไปเห็นดินเลย
นั่นแหละ อ่าใสดีแล้วมันจะขึ้นในต้นสังกะเทียมกลมๆอ่ะ
ใช่แล้วขึ้นขอบขอบเต็มเลยครับเฮีย
อ๋อใช่ใช่ค่ะเต็มเลย ว่าจะเอามาปลูกอยู่
อ่า
แล้วปลาไม่เหลือเลยตอนเนี้ย
นั่นแหละ
ถึงว่าปลาไม่มีเลย
มันไปไหนหมด
มันจะขึ้น
มันตายดิ
ขึ้นสังกะเทียมขึ้นบัวเล็กๆขาวๆเล็กๆกันนะ
อืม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 ดินน้ำเปรี้ยวดินเปรี้ยว
อ่าแล้วดินเปรี้ยวไปรดต้นไม้ต้นไม้ก็ไม่โต
เที่ยว อ๋อ
ไม่งาม เสร็จแล้วบัวนี้ ดูบัวนี้ เดี๋ยวเอ๊ะน้ำยามันเสื่อมหรือเปล่ามันสีเดียว
อืม
นะ
อืมอันนี้อันนี้
อันนี้คือน้ำด่าง
อันนี้ด่างเลย
เนี่ยด่างจัดอย่างเงี้ยปล่อยลงไปก็ปลาก็ไม่โตปลาก็ตาย เห็นไหม
อืมเอาประมาณโทนนี้
สีต้องทนแบบนี้เลี้ยงปลาได้ อันนี้คือน้ำบางส่วนที่ลูกค้านำมาให้ตรวจ วัดค่า พี เอช ของน้ำนะครับ จากหลายๆท่านที่เราแนะนำมาว่าก่อนปล่อยปลาควร นำน้ำมาตรวจก่อนผลที่ได้ออกมาคือ ร้อยละเจ็ดสิบคือน้ำเปรี้ยวนะครับผม ต้องมีการปรับปรุงก่อนที่จะปล่อยปลา คือถ้าเกิดไม่มีการปรับปรุงเนี่ยเอาไปปล่อยยังไงก็ตายหมด นี่นะครับนี่คือปริมาณ เฉพาะวันนี้นะครับที่ลูกค้าเอาน้ำมาตรวจ หลายๆวันที่นำมาตรวจนี้ก็ได้ให้ลูกค้านำกลับไปหมดแล้วครับผมนี่บางส่วนนะครับ ก็ PhaisarnPanpa ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สิ่งใดผิดพลาดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยเพราะว่าไม่มีสคริปต์เราพูดกันสดๆตรงๆกับลูกค้าหวังว่าคงมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ
อย่าลืมกดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ